เอาไม่หยังละสี
โอ้ยกูสร้างอันหมู่อะไรอยู่ในเฮือนนั่นแหละ หมู่ผวนมาดีดีมาซุ่มมาแซว
โอ้ยเขาก็มีหมู่มีพวกเนาะเขาก็สิมาหากันสละ
คนละสร้างมาซุมือซุมือรถไม่ใหญ่เอ้ย
เออเขามาเฮ็ดหยังล่ะ
ก็มากินเหล้าหั่นแหละซุ่มแซวเขาหั่นแหละ
เออกินอยู่เฮือนมึงหัน
แม่น มาแล้วก็เฮ็ดอันตาแดงกึกซึกกักซักอยู่ไม่ใหญ่เอ้ย
เอา มันคนตาแดงนี่มันมีสองลักษณะเด้
เอา
อันหนึงนั่นตาแดงย้อนมันเมา
โอ้
อันที่สองนั่นมันอยากเชิง
เอาแม่นบ่แม่ใหญ่
เออ
อุ้ยค่อยว่าแล้วแต่มันอันอย่างที่สองนี่เด้อ มันอยากเซิงหั่นแหละ
หมู่ผัวมึงหันนะ
เออ
โอ้ยบ้าบอกเป็นตาหนายแท้
ตาส้มตาหวานสิเฮาบ่ได้แม่ใหญ่เอ้ย
เออ
อุ้ยค่อยละสั่งแฮง
โอ้ยจังสั่งกะมีบ่สี
มีหั่นแหละแต่ว่าค่อย บ่อยากให้มาเฮือนเฮือนซ่านค่อยนี่หั่น
มึงก็คือบ่บอกผัวมึงสั่น
ยังบ่พอก็จะเทื่ออยู่เนี่ยสิเอาเตอมาบอก
กะเลอกะเลอ
เอา
เอา
นำกันมาแล้วบาดนี้
เจ้ามาพอดีแล้วไม่หยังอีกไม่หยัง
นำหาตัวเนาะแขก
โอ้ย
เต็มเฮือนอยู่หนีจากเฮือนเลย
ค่อยสั่งค่อยบ่มักหมู่เจ้า
เอา
ก็ดีแล้วบ่มากันโอ้ยไปมากันเลยเนาะ
ต่อไปบ่ต้องให้มันมาเฮือนนะ
ไปยัง
ค่อยบ่มักค่อยสั่ง
โอ้ยไปสร้างแขกจังไดเนาะพี่บ้า
สั่งมันไม่ให้ตาหวานตาส้มใส่ค่อยนี่ค่อยบ่มัก เจ้าไปบอกมันเลยเด้อว่าบ่ต้องมาเฮือนค่อยแล้ว
เนี่ยแต่เหิงก็คือบ่เห็น
เออกะบอก หมู่แน่เป็นหยังแม่มาเฮียนมาซ่านนั่นอย่ามาเหลียวเบิ่งเมียหมู่มันบ่ถือบ่ต้องเด้
แม่น
เขาอ่านกินเจ้าเสมอ
พูดแหละเนาะ
โอ้ยไปสร้างเป็นแต่หมู่พวกก็ได้โอ้มันนั่นตาส้มตาหวานใช่
เอ
แม่นค่อยบ่มัก เจ้าบ่ต้องพามาเฮือน
โอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาดอกเธอ
มันธรรมดาม่องใด
ปากเพราะว่าคอยไปเฮือนมันก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ
เจ้าก็เฮ็ดคือกัน
เอออ่านกินเขาคือกัน
หามเอ้ย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ต่อไปนี่บ่ต้องไปอีกจักเทื่อเด้อกินอยู่เฮือนนี่
เอามึงเฮือกับหมูก็สิมาก็สิสั่งเขาอีกแล้ว
บ่ให้เขามาเจ้าอยากเบิ่งหยังเบิ่งค่อยผู้เดียวนี่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เออ เออ
มื้อนั้นใส่กางเกงมาผิดในกางเกงในหันไม่ใหญ่
เอา
ค่อยว่าเม็ดของค่อยมันก็บ่แม่นค่อยมาวัดใส่แล้วหั่นมันคือใหญ่กว่าค่อยเนาะว่ะ
นั่นไปลงมาแต่ใส่
ลงอมของเมียของมามันบ่
โอ้ยก็ลงไฟก็ลงของเจ้าหั่นล่ะ
ของเจ้าอยู่ใส่บ่แม่นของค่อยมันคนละไซส์ของเขาใหญ่กว่าของค่อยอีก
โอ้ยเนาะ
เอาละเด้อไปฮอด
แล้วมาเว้าต่อหน้าไม่เอ้ยอายไม่ใหญ่นะ
เออไปเมื่อเว้ากันอยู่เฮือน
ต่อไปนี่บ่ต้องไปกินใส่นะ ให้กินอยู่เฮือนอย่างเดียวเนาะ
โอ้ เครียดนี่เครียดว่าเขาตาส้มตาหวานใช่ไหมจี้
แม่น
อืม
โอ้ยคอยกันบ่ต้องไปห่วงก่อนยังว่าคอยไปเฮือนมันก็เฮ็ดซื้อกันนั่นล่ะแก้แค้นมันเนาะ มันบ่มีหยังหรอกเขาก็จังซั่นแหละโอ้ยมันเมาก็ดอก
คนเมาเออมันเมาแล้วมันเป็นจังซั่นเนาะ
มันก็เมาคนเมาก็ตาเหลือกตาเลือดตาส้นไปทั่วหั่นละเจ้าของคิดหลายสิมันก็ว่าหั่น
บ่ได้คิดหลายดอก
ว่ามันอ่านกินติ
ไม่ใหญ่ว่ามันตาแดงกึกทึกมันอยากเซิงว่าซั่น
มีสองแดงเนาะ ไปเมื่อเว้ากันอยู่เฮือนเขาหนีไปเหรอ
แม่โอ้ยมาเถียงตื่นต้นหนาแม่ใหญ่เนาะแหเขาเมื่อเหมือนอะไร
ไปมือ เอาเมื่อแล้วไปหมู่นั่น
มาแล้ว